สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราออกมานำเสนอเรื่องการหายใจเข้าออกนะคะ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายสัตพร พรบุตรอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งเลขที่สองนะครับ
ดิฉันนางสาว Sitawee Phuriwatthanakullaphat อยู่ชั้นม ห้าทับหนึ่งเลขที่สิบห้าค่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนายจิรพัฒน์ขบลฉลาดเลขที่สิบเจ็ดค่ะ ไม่ได้มาอัดคลิปด้วยเนื่องจากประสบอุบัติเหตุค่ะ ค่ะสำหรับการหายใจเข้านะคะ กระดูกกล้ามเนื้อระหว่างกระดูกซี่โครงแถบนอกจะหดตัว กระบังลมเคลื่อนที่ต่ำลง ทำให้กระดูกซี่โครงยกตัวสูงขึ้นค่ะ ปริมาตรช่องอกเพิ่มขึ้น ความดันอากาศในปอดลดลง อากาศเคลื่อนที่เข้าสู่ปอด ทำให้เกิดเป็นการหายใจเข้าค่ะ
การหายใจออกนะครับก็จะมีดังนี้นะครับ กล้ามเนื้อระหว่างกระดูกซี่โครงแถบนอกจะมีลักษณะคลายตัวนะครับ กล้ามเนื้อกระบังลมจะมีลักษณะงอนะครับ แล้วก็กระดูกซี่โครงจะต่ำลงนะครับ ทำให้ปริมาตรในช่องอกจะ ลดลงความดันในปอดจะเพิ่มขึ้นนะครับ
อากาศจึงเคลื่อนที่ออกจากปอดจึงเกิดเป็นการหายใจออกค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการอธิบายหลักการหายใจเข้าออกค่ะ
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย